เหรอ เหรอครับ ปวดเนาะ ปวดสารพัด108ปวดนี่ปวดฟันนะ ลุงบอกว่าน้ำเป็นยา งั้นเอาน้ำมาดื่มดื่มสองกึ๊กแล้วอมไว้เต็มเต็มกระพุ้งแก้มนะครับ อมไว้เต็มกระพุ้งแก้ม โอเคนะ เสร็จแล้วก็สูดหายใจไปลึกๆกลั้นนานๆอย่าเพิ่งกลืนน้ำนะครับ โอเคนะ ทำไปสูดเข้าไปแล้วก็ฟังเสียงลุงพร้อมๆกับนี่ๆขยำขยี้โหนกแก้มอย่างนี้นะโอเคนะแล้วลุงจะทำให้ดูด้วยนะครับเอาพร้อมยังพร้อมแล้วไปหายใจเข้าไปลึกกลั้นนานๆ ฟันก็มีล่างมีบนนะเนาะขากรรไกรบนเนี่ยนะ กดมายังข้างๆหน้าหูนี่เนี่ยตรงนี้เนี่ย ซ้ายขวาก็ได้แล้วก็รวดขึ้นไปที่ขมับนะครับ แล้วก็กดแถวๆเนี่ยขยำขยี้แค่นี้เองครับไม่มีอะไรมาก นะแล้วหูเหอเนี่ย เอาเต็มๆมือดิ้งดีกว่าเนี่ยมันจะเต็ม นะ ทำไปด้วยครับ แล้วก็ทำสักรอบสองรอบก็พอสูดหายใจเข้าไปลึกกลั้นนานๆเนี่ยรอบที่หนึ่งรอบที่สองก็ใส่เข้าไปนะครับอ้าวพร้อมทีนึง อ้าวจะกลืนน้ำจะบ้วนทิ้ง คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ทางคุณโอเคไหมทำเดี๋ยวนี้หายเดี๋ยวนี้แน่นอนครับ โอไหมครับ ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนนะ ได้ความประการใดพิมพ์มาบอกลุงอีกครั้งแล้วกันนะจ๊ะจบข่าวครับผม